ครับก็หลังจากนะครับกล่าวคำถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะ ต่อด้วยแก้วเพทายนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้เราได้กล่าวคำถวายนะครับเครื่องสักการะ เครื่องบูชาต่างๆ
อาจารย์ครับ อาจารย์ต่อนี่เลย
ครับก็ ทุกท่านนะครับทุกคนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วก็ ตั้งนะโมสามจบพร้อมเพรียงกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคำว่าตามนะครับขออัญเชิญ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช องค์ปู่ยศสุวรรณนาคราช
เขาว่า ไลฟ์ได้ตั้งแต่6 โมงแล้วแต่ป้าไม่รู้ป้าก็มัวแต่ถ่ายคลิปอียู่นะคะ
ขออัญเชิญ นาคาธิบด ทั้งเก้าพระองค์ พร้อมทั้งพระเทวี และทุกสายยานแห่งองค์นาคราช ได้โปรดเปิด ทั้ง14ห้องช่องบาดาล เสด็จประทับ สุวรรณพระพาพิธีชัย พระเครื่องบำบวงสรวงสังเวย อันได้แก่ ขนมหวานชา ผลไม้ต่างๆตามที่มี
ผลไม้ต่างๆตามที่มี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่มีความเชื่อ
มีความเชื่อ
มีความศรัทธา
มีความศรัทธา
ในทิพวะ และบุญบารมี แห่งองค์พญานาคราช
แห่งองค์พญานาคราช
พร้อมด้วยญาติธรรม บริวารทั้งปวง ได้นำมาถวาย สักการะบูชา ขอทุกๆพระองค์ โปรดประทานพร อันประเสริฐ ให้บังเกิดความสุข ความเจริญ มีเสน่ห์เมตตา มหานิยม มีงานหลั่งไหลเข้ามา อย่างไม่ขาดสาย บังเกิดโชคลาภ ความร่ำรวย ความโชคดี ตลอดถึง ขอให้มีที่ดิน ที่อยู่ที่อาศัย มีทรัพย์สมบัติ ที่มั่นคง ดำรงตน เพื่อประกอบ คุณงามความดี ทำนุบำรุงรักษา พระพุทธศาสนา และสร้างบุญกุศล ได้ตลอดไป ขอคำอธิษฐานนี้ จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ เป็นต้นไป ใช่แต่เท่านั้น ขออัญเชิญ พ่อปู่อนันตนาคราช โปรดเสด็จมาประทาน ให้มีกินมีใช้ พ่อปู่มุจริน โปรดเสด็จมาประทาน ความมั่นคง พ่อปู่พุทธชง โปรดเสด็จมาประทาน ยศศักดิ์ให้ใหญ่โต พ่อปู่ศรีสุโธ โปรดเสด็จมาประทาน เสน่ห์เมตตา พ่อปู่ศรีสตนาคา โปรดเสด็จมา ประทานสมบัติ พ่อปู่พญาเพชรภัทระ โปรดเสด็จมาอวยชัย ให้มีบริวารมาก